สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของปลายผู้ครูคนค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์อีกเช่นเคยค่ะพี่น้องคะ วันนี้นะคะเราจะมา แจกสูตรชาเขียวนมสดเนาะค่ะเนาะ ว่าทางร้านเรามีสูตรตัวไหน ที่เวลาเราทำแล้วลูกค้าทำไมถึงติดใจทำไมถึงชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีชงกันเลยจ้าไปกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะเราก็เตรียมแก้วชงนะคะเตรียมแก้วชงของเราก่อนเนาะ แล้วเราก็ใส่ ครีมเทียม ทางร้านจะใส่ครีมเทียม สามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนค่ะ แต่ถ้าใครไม่หวานมากก็ไม่ต้องไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องใส่นะคะเราต้อง ถามลูกค้าก่อนเนาะ ใส่น้ำร้อนคนให้ละลายนะคะ แล้วเราก็ใส่นมข้นจืดลงไป สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะจ๊ะ นมข้นหวาน สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะคนให้ ส่วนผสมที่เราชงไว้นะคะมันเข้ากันนะ แล้วเราก็ใส่น้ำชาเขียวลงไปนะคะ ใส่ลงไปจนถึงเลข สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ นี่ค่ะ จนถึง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ได้แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นสูตร ยี่สิบสอง ออนนะคะแก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ แล้วเราเทลงไปเลยนะคะ เทลงใส่แก้วให้เรียบร้อย พร้อมการปิดฝานะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ชาเขียวนมสดสูตร ร้าน กาแฟบ้านหมอลำนะคะ ใครสนอกสนใจจะเอาไปทำขายก็ แบ่งปันสูตรไปทำขายได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ มีสูตรใหม่มาให้เรื่อยๆเนาะค่ะ อร่อยมากค่ะ ถ้ายังไงถ้าใครสนใจสูตรเอาไปทำขายก็เอาไปทำขายกันได้นะคะ ไม่หวงสูตรนะคะพี่น้องค่ะ เอาไปลองทำขายกันดูค่ะ เพื่อเป็นต้นทุนในการค้าขายช่วงภัยโควิดนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ